โอ้ย อันนี้แห้งสด เพิ่นว่าซื้อไปซื้อมาซักบ่สดเพิ่น
ถ้ามันเป็นกินแล้วอยากเนาะ
พี่น้อง
กินหยังก็ยา อันมะกรูดเป็นกินนะ
ข้าวเปียก
เบิดแล้ว
นั่นแหละ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพและฮักแพง FC สุขุสุคน ต่างประเทศในประเทศ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวบ้านโพนพากินนะครับ มากินข้าวเปียก แซ่บๆ พี่น้อง เปียกๆ ข้าวเปียก ร้านเก่า เจ้าเดิม ร้านประจำ แม่ค้าก็ได้เห็นบ่ เห็นแต่หลังไวๆ มาพี่น้องมา เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวบ้านโพนพากิน อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป แต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาพี่น้อง ฝากเบิ่งโฆษณาแน่ อ่ะ มากินกันเลยครับ แซ่บๆ รสมื้อนี้ ฮ้อนๆ ข้าวเปียกครับ หรือว่าก๋วยจั๊บญวนครับผม แซ่บๆ พี่น้อง ฮ้อน
แม่
โอ้ กินไม่หมดเลย ทำไมมันร้อนเหรอ มันหายร้อนหรือยัง
เรากินหลายอยู่ตอนนี้
ข้าวเปียก ข้าวเปียกญวน ข้าวก๋วยจั๊บ คือมีหอมแก้วนำวะ ทำไมถึงมีหอมแก้วด้วย
ไม่ เอาไว้แล้วมันบ่มีถั่วงอก
หอมแก้วนี่ไปกินกับลาบนะ
มาได้ตัวกินมาโหระพา แต่บ่มี
กินกับลาบ
มาแล้วเด้ มันเอามาแต่ข้าว บ่มีนะ
มันคือจะแค่อย่าง
อัน หัวผักกาด หัวละ 20 บาท 5 ถุง
กาดขาวน่ะบ่
หัวน้ำผักกาด ผักกาดหัวน่ะ หัวขาวนั่นน่ะ
ถ้าโยมได้ตำแขน
ไว้บ่ไว้สมันแขนเจ้าเนาะ อัน
ถือจะกะหล่ำกะหล่ำถืออยู่บ่กะหล่ำ
บ่ถือจักค่ะ ผักบุ้งกำละ10น่ะกำ25บ่ซื้อก็เฮ็ดได้ได
กะหล่ำ โลละ6 บาท 5 บาท
ผักสลัดโลละ50พุ่นล่ะ รดน้ำเปะตับตับ
ไปฮอดโลแล้วเนาะ
บัดเฮามาฮอดเฮือนเฮามันช้ำบัดนี้กลัวมันล้างมันเลอะนะ
ฮะ
อืม
บางอันแบบอุ้ยใบน้อยๆนึงกูเอาตัวนี้ละมันใบน้อยว่ะเขา
มันก็ฮอดโลแล้วของมันอันนั้นเนาะ ของมันหนักน้ำบ่แห้ง
พักน้อย
เดี๋ยวแต่น้ำใส่ติ
มันมาฮอดเฮือนแล้วแนวขาแผ่นพี่มันหักพับ
เออฉีดน้ำแป๊บๆใส่อยู่
เอาแม่ขาหมก
อืม
โหระพานี่ทั้งกลางนี่เหนาทั้งนอกนี่งามอยู่ มันยัดใส่น่ะ เป็นตะไนคือหยังนี่ หดน้ำเนาะมันกรอบได้เนาะมันมานำทางมันก็ห้วย ตำหมด คนกู้เองผัดบ่มีเวลาสิบ่เกี่ยว บ่มีเวลาสิไปโลก
อืม
อิ่มล่ะ
บ่กินหลายคือคน
เออ เอ้ยเพิ่นก็ได้ห่อใส่ถุงเมื่อตลอดเด้อเอ้ยน้องเพิ่น
อืม
เอ้ยน้อง พี่
อืม
ที่ไหน บุ๋มบิ๋มน่ะบ่
บ่ยอมเป็นน้อง
บุ๋มบิ๋มน่ะบ่
อืม
บ่ยอมแหล้ว
บ่แม่เพิ่นว่าเอื้อยเอื้อยเลย บ่แม่นเอื้อย ดินเป็นเอื้อย
อืม อืม อืม
ต้นคั่วนะมันก็ดินนะมัน
แซ่บอยู่
ประเภทเราก็มาเทาะเปลือกให้เทาะอะไรแล้วเราก็ฆ่ากระทะเมื่อวานนี้ แล้วก็เอาขึ้นไปตั้งไฟ ไปตั้งไฟแล้วล่ะจับโคกมาสิมาตำกระเทียมตำหอม
อืม
เสียงวื้อวื้อแม่มึงเอ้า ไฟเต็มก้นกระทะนี่ไม่พุ่นกินเป็นเครื่องถึงตัวละ
อืม
มันคือดินคั่วน่ะ
ปกติไปตั้งเปิดไฟ
อืมเปิดไฟใช่
กลัวแล้วเราเอาไปไว้แล้ว
บ่ในความคิดนะว่าสิคั่วอุ่นจักหน่อยอะนะ นี่นะกินนะบ่เนี่ย ไฟลุกก็บึ้มบึ้มบึ้มหยังบุ
ครับพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยว กินข้าวเปียก แซ่บๆคลิปนี้ไปซะก่อนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ